ชุติพงศ์ห้าหกหกเก้าสองเก้ากิตนะหมายเลขห้าจันเจ้าสองเจ็ดปีดพุทธิเมธแก่เก้าแปดเก้าแปดสามห้าและเก้าสามคมสัน Super Cub Open เอารถเข้ามา ทีนี้ อย่าเรียกทีนี้ปัญหามันจะติดที่ว่าไอตัว open ขี่ในสนามพี่เลี้ยงจับปิงปองแล้วรถมารอนักแข่ง ผมก็งงว่าโปรแกรม open มันไปติดกันได้ยังไง เอากันแล้วตอนนี้ยางเดิม open ครับแม่เริ่มมีฝุ่นหน่อยๆพอเริ่มเย็นๆครับรุ่นนี้มันแรงจริงๆนะมันแรงไม่ได้โม้ เอากันแล้วครับสนุกสนานกันไป อันผลครับโอ้ อันผลที่จะได้ใจคุณขึ้นก่อนเลยตามด้วยเจ้าปีจากจังหวัดตากแต่เจ้าปีนี่ฝีไม้ลายมือดีเหลือเกินปีหน้าต้องขยับเกรดสักนิดสักนิด คนก็อย่าเข้าไปเยอะครับอย่าไปบีบลายนักแข่งออกมาคันแรกเลยเป็นบรมิตรทองบ่อ บี เอ็ม วาย เกิดอะไรขึ้นกับบรมิตรครับ สนุกสนานกันไปครับต่อจากรุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นใหญ่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับมือใหม่บกโอเพน ทยอยจากปิงปองเอารถเข้ามา ผู้ชม ผู้ชมที่เลี้ยงหน้าเกตสตาร์ถอยมาคนละสองเก้า มันไปบีบลายนักแข่งครับ เขาจะบานมาเพื่อหาลายก็ทำไม่ได้มันก็จะไปชนคนดูถอยหน่อยได้ดูกันทุกคน ออกมาแล้วหนึ่งคันในไฟทอร์นาโดวันนี้ไฟกูสะบักสะบอมโคตรน้องไฟกูตามาจัน แต่ชุติพงษ์จิบตรงวันนี้พอได้ถ้วยเนาะ ทุกทีเนี่ยชุติพงษ์ก็จะเข้าที่หกที่เจ็ดไอ้หนึ่งถึงห้าเขาได้ตังค์ชุติพงษ์กูก็หกมั่งเจ็ดมั่งรอจอดมั่งได้ถ้วย ระวังด้วยผู้ชมเนี่ยหน้าเกตสตาร์ทระหว่างที่เขาสไลด์ออกมาเนี่ยถ้ามันมีปัญหาสะบัดตูมเดียวแล้วก็ขอโทษคำเดียวโอ้โหเจ้าบีทำได้ดีที่หนึ่งครับผลที่สองเจ้าบีที่สามอ้ำธนาวุฒิครับไอ้เตยกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้มันหายไปไหนวะนู่นเนี่ยอยู่ข้างหลังเลยเอาแล้วแข่งขันกันทั้งหมด สี่รอบสนามครับประเภทยางเดิมโอ้